พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาจากประชาชนมากที่สุดครับ เมื่อรวมกับพรรคการเมือง เมื่อรวมกับพรรคการเมืองที่สนับสนุน ผมลองนั่งดีดตัวเลขดูแล้ว เกือบสิบห้าล้านเสียงครับท่านประธาน มากกว่าอีกคนหนึ่งที่เสนอด้วย เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะไม่เลือกคนที่มาจากประชาชน ไปเลือกคนมาสี่ร้อยคน แล้วสี่ร้อยคนเสนอให้คอสช คอสชหยิบมา หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บวกกับตำแหน่งเป็นสองร้อยบวกอีกห้าสิบรวมแล้วสวจะมีสองร้อยห้าสิบคน ผมเป็นคน เขียนในรัฐธรรมนูญ ปกติสวเนี่ยมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ ไม่มีสิทธิ์ไปโหวตใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญโดยเสนอสมัยที่ผมเป็นสปท ให้สวสองร้อยห้าสิบคนนี้ มีสิทธิ์ร่วมในการโหวตคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเป็นคำถามพ่วงพวกเราจำได้ป่ะ คำถามพ่วงนี้เขาโหวตทั่วประเทศได้สิบห้าล้านเสียง ว่าเห็นด้วยว่าให้สวที่คอสชตั้งนะเนี่ย มีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี ผมเป็นเด็กวัดไตรมิตรเป็นคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนเริ่มต้นคำถามพ่วงและมีคนโหวตเห็นด้วยสิบห้าล้านเสียงปรบมือให้เด็กวัด
พูดอะไรที่มันอันตรายขนาดนี้
ผมรับไม่ได้ที่ผมจะเป็นลูกน้องโจร ลูกน้องหัวหน้าคอกลูกน้องหัวหน้าโจรที่ปล้นบ้านปล้นเมือง ผมจะเป็นเครื่องมือเป็นแขนเป็นขาไปต่อแขนต่อขาให้คนมาโกงบ้านโกงเมืองโกงพี่น้องโกงประชาชนแล้วรวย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  ตระกูลเดียว ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้